ถ้าคุณคิดว่ารถคันนี้มันแรงไปแปลว่าคุณนั่นแหละที่อ่อนเอง สวัสดีครับ นี่คือหนึ่งในไฮไลท์ของรถที่จะเปิดตัวในปีนี้ นับตั้งแต่ BMW M ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปี 1972 คันนี้ถือเป็น BMW M คันแรกที่ใช้เทคโนโลยี plug-in Hybrid และได้รับแรงบันดาลใจมาจาก BMW M1 ที่ออกแบบเพื่อลงสนามแข่ง โดย BMW M1 มีเครื่องยนต์ M88 6 สูบแถวเรียง 24 วาล์ว 277 แรงม้า ซึ่งการที่จะนำลงแข่งได้นั้น ต้องมียอดขายจำนวนอย่างน้อย 400 คัน จึงจะสามารถลงแข่งได้ ซึ่ง BMW M1 เริ่มลงแข่งขันรายการแรกใน M1 Pro Car ปี 1979 โดยนักแข่งชื่อดังอย่างนิกกี้ ลาวดา และนั่นคือที่มาของ BMW M1 รถในฝันของบิมเมอร์หลาย ๆ คน พละกำลังของรถคันนี้มาจากเครื่องยนต์เบนซิน V8 พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดที่ 653 แรงม้า แรงบิด 800 นิวตันเมตร เร่งความเร็ว 0-100 เพียง 4.3 วินาที สามารถวิ่งไฟฟ้า 100% ได้ไกลสูงสุด 88 กิโลเมตร รถคันนี้มาพร้อมกับการออกแบบที่งดงาม ผสมผสานของสมรรถนะและความหรูหราเข้าด้วยกัน DNA หลักของ BMW อย่างกระจังหน้าและ Double Headlight ไฮไลท์เด่นอย่าง Glow Accent รอบคันมีเฉพาะ XM และเสริมฟังก์ชัน Iconic Glow ในส่วนของไฟหน้าทำให้slim กว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา มาดูกันที่ด้านข้างของรถคันนี้ครับ มีรายละเอียดและเอกลักษณ์ของ BMW M อย่างเห็นได้ชัด เริ่มตั้งแต่กระจกที่มาในแบบปีกครับ และเป็นครั้งแรกที่คุณจะเห็นช่องชาร์จจากรถ BMW M และคันนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ generation ที่ 5 ซึ่งเป็น generation ล่าสุดของ BMW และนี่คือล้อ M Alloy ขนาด 23 นิ้ว เป็นครั้งแรกที่รถ M ใส่ล้อขนาดเท่านี้ ดุมล้อมีโลโก้ BMW เป็นตัวหนังสือหนา เส้นแถบด้านข้างที่คาดตัวรถสีทองนี้ พร้อมกับโลโก้ XM ทำให้รถคันนี้ดูมีเสน่ห์ แต่ก็แอบแฝงความทรงพลัง Iconic ของ BMW M ที่ทุกคนคุ้นตาคือท่อกลมเรียงกัน 4 ท่อ แต่คันนี้ฉีกกรอบออกมา แต่ยังคงไว้ซึ่ง DNA โดยการออกแบบให้รถรุ่นนี้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยท่อจะเรียงเป็นแนวตั้งและมาในรูปทรงหกเหลี่ยม ไฟท้ายและโลโก้ที่กระจกหลัง ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก BMW M1 ด้านในมาพร้อมกับการออกแบบโดยอิงกับ cockpit ของเครื่องบิน โดยจะทำให้ผู้ขับขี่โฟกัสและเข้าถึงประสบการณ์การขับขี่ของตัวรถมากที่สุด หน้าจอ Frameless Curved Display ที่มาพร้อมกับแผงควบคุมตัวรถตาม DNA ของ BMW M พวงมาลัยมาพร้อมกับ M1 และ M2 Button ที่คุณสามารถตั้งค่าการขับขี่ให้เหมาะสมกับตัวคุณได้มากที่สุด เบาะนั่งทรงสปอร์ต พร้อมกับ M Seat Belt และตกแต่งภายในด้วย Matte Carbon Fiber และที่กล่าวมาข้างต้นทำให้คุณได้รับประสบการณ์แบบ First Class เมื่อตอนคุณขับ แต่สำหรับเบาะหลังของรถคันนี้ก็ทำให้คุณรู้สึก First Class ได้เช่นเดียวกัน ข้างหลังให้ความรู้สึกแบบ First Class เป็นการออกแบบที่ BMW M อยากทำมานานแล้ว คือการทำให้รถ High Performance มารวมกับคำว่า Expressive Lifestyle มาพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่ลงตัว โดยห้องโดยสารด้านบนตกแต่งแบบ 3 มิติด้วย Alcantara ทำให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์เหมือนอยู่ในคลับหรือโรงแรมระดับ 5 ดาว และนั่นคือส่วนหนึ่งที่บ่งบอกว่า why M is the most powerful letter in the world และนี่คือ BMW XM. If he's too strong, you are too weak.